สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมใจมันรักรถไถซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีขับรถ M60 นะครับ เดี๋ยวเรามาแบบเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักก่อนนะครับ อันนี้เป็นคลัตช์นะครับ คลัตช์ไว้เหยียบตอนเราจะเปลี่ยนเกียร์จะใส่เกียร์นะครับ แล้วตอนนี้คือว่าตัวเกียร์หลักนะครับ ตัวเกียร์หลักจะมีอยู่4เกียร์นะครับ มีอยู่4เกียร์นะครับ แล้วนี่เกียร์ทิศทางนะครับ R นี้ถอยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถอยนะครับ ตัวนี้เต่านะครับ เกียร์ช้านะครับ นี่กระต่ายนะครับ เกียร์เร็วนะครับ แต่ถ้าอยู่กึ่งกลางนี้เป็นเกียร์ว่างนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวใส่เพลาหน้านะครับ ใส่เกียร์เพลาหน้านะครับ หรือขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ถ้าอยู่ด้านหลังนี่ไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่เพลาหน้านะครับ แต่ถ้าเวลางานหนักๆนะครับ เราจะสับมาข้างหน้านะครับ เหยียบคลัตช์แล้วสับมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกนะครับ เบรกตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งมือนะครับ เวลาที่เราจะเอารอบเขาเรียกว่าอะไร รอบให้มันเสมอนะครับ รอบให้มันอยู่เสมอนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น control ยกใบดันหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น control หางหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น PTO นะครับ หรือว่าตัวจอบหมุนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้ารถใหม่นะ ถ้า PTO อยู่ค้างแบบนี้นะครับ รถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่ของผมสวิตช์มันขาดนะครับ สวิตช์ตัวนี้มันขาดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเวลาเกียร์ตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้มันสับหน้าสับหลังนะครับ เข้าเกียร์ถอยเกียร์เดินหน้านะ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกียร์หลักตัวนี้มันเข้าเกียร์อยู่นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ นี่นะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราต้องดูเกียร์นี้นะครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งไหนก็เอามา ตำแหน่งว่างก่อนนะครับ นี่คือว่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูครับ นี่นะครับมันก็จะติดนะครับ แต่ถ้าเกียร์นี้มันเข้าอยู่มันจะไม่ติดนะครับถ้าเกียร์หลักมันเข้าเกียร์อยู่นะครับ เราต้องให้มันอยู่ตำแหน่งว่างนะครับ เดี๋ยวผมดับก่อนนะครับ เวลาการทำงานนะครับหรือว่าขับตามถนนนะ อย่างสำคัญนะครับอยู่ที่คลัตช์นะครับเวลาเราจะหยุดรถหรือว่าเราจะ สับเกียร์เปลี่ยนเกียร์นะครับ อยู่ที่คลัตช์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับถ้าเราจะ ขับตามถนนนะครับ ขั้นตอนแรก ดูตำแหน่งเกียร์ครับให้มันอยู่เกียร์ว่างนะครับแล้วก็ ดูตำแหน่ง ใบด้านหน้ากับหางหลังนะครับ ให้วางหางหลังลงสุดนะครับแล้ววางใบมีดด้านหน้าลงนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับถ้ามัน มาข้างหน้านะครับ PTO เปิดนะครับ มันจะสตาร์ทรถไม่ติดนะครับเราต้องให้มันอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ ถ้าเวลาการทำงานนะครับ ส่วนมากนะครับเวลาการทำงานนะ เวลาการทำงานนี้เราจะใช้ R นะครับถอยนะครับ แล้วก็ เต่านะครับเดินหน้าช้านะครับ คือว่าถ้าเรา ใช้เกียร์นี้นะครับเดินหน้าเนี่ยนะสับหน้าสับหลังนะครับ โดยไม่ต้องหยุดรถก็ได้นะครับแค่ชะลอนะครับแต่ถ้าเรา ถอยนะครับถอยแล้วใช้กระต่ายนะใช้กระต่ายนะ เราต้องหยุดรถก่อนนะครับ ไม่งั้น เกียร์มันจะค้างนะครับหรือว่าร้องนะครับ มันจะงัดงัดเลยนะครับ แต่ถ้าถอย C นะครับถอย C กับกระต่าย2มันจะเข้ากันได้เลยนะครับ เกียร์มันก็จะไม่ร้องนะครับ แต่ส่วนมากจะใช้ R กับเต่านะครับ งานทั่วไปนะครับ เพราะว่าจะไม่ได้เคกรถเกินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ คร่าวๆขั้นตอนแรกนะครับการขับรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลา ถ้าถามผมว่าการทำงานจะใช้เกียร์ไหนนะครับผมว่า มันอยู่แต่ละพื้นที่นะครับ แต่ส่วนมากถ้าไถทั่วไปบ้านผมนะที่เป็นเขานะครับ ก็จะใช้4เตานะครับ4เตาถอยหลัง4เดินหน้า4นะครับ ใช้เกียร์4นะครับ แต่ส่วนมากถ้าไถที่โล่งๆหรือว่าที่ราบนะครับ ก็จะใช้ กระต่ายหนึ่งนะครับ หรือว่าไฮหนึ่งนะครับ เพราะว่า รอบมันจะได้นะครับ แต่ถ้าที่ราบแล้วใส่เตาซีนะ มันรอบมันช้านะครับ งานก็มันจะช้านะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาขับกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ไม่รู้ว่าคลัตช์เขาจะให้เหยียบสตาร์ทหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ารถเล็กถ้าไม่เหยียบนี่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟตัวนี้นี่ ไฟตัวนี้ของผมนะ โดนไม้แทงที่ไดชาร์จนะครับ แล้วผมสลับสายผิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะแก้ตรงไหนนะครับ ไฟแบตเนี่ยนะแบตเตอรี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ แล้วก็ยก ใบด้านหน้าขึ้นนะครับ ดึงเข้าหาตัวเองนะครับ ใบด้านหน้าก็จะขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นสุดเลยนะครับ หางก็จะขึ้นนะครับ แต่เวลาวางนี่เราค่อยๆนะครับ ค่อยๆวางนะครับ ถ้าวางพึบ แบบครั้งเดียวเลยหางจะตกนะครับ แล้วอุปกรณ์เราจะเสียหายนะครับ แล้วก็เรามาทำความรู้จักกับเกียร์ก่อนนะครับ ผมบอกนะถ้า ถามว่าใช้เกียร์ไหน มันอยู่แต่ละลักษณะพื้นที่นะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตามถนนนี้เราก็ ใส่กระต่ายแล้วนะครับ กระต่าย ถ้าทางง่ายก็ออกเกียร์2แล้วแต่ถ้าทางยากก็ใส่เกียร์1ไปก่อนนะครับ ก็จะมาประมาณนี้นะครับ มันก็จะไปของมันนะครับ แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนเกียร์เราก็เหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ แล้วก็สับเกียร์เลยนะครับ แล้วค่อยๆปล่อยนะครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าถอย ส่วนมากนะครับการทำงานนะเกียร์หลักอยู่ที่เกียร์4นะครับ เกียร์4นะ เดินหน้าเต่า4มันจะช้ากว่าถอยหลังนะครับ นี่ผมใส่เต่าแล้วนะครับ เดินหน้าเต่า4มันจะช้ากว่าถอยหลังนะครับ เนี่ยนะครับถ้าเราทำงานเกียร์4ตลอดนี่แล้วเราใส่เกียร์ถอยกับเต่าข้างหน้านะเกียร์ช้านะ มันก็จะเข้ากันได้นะครับ เนี่ยนะครับ ถอยหลังมันก็จะเร็วกว่าเดินหน้านะครับ แต่ถ้าเราจะใช้กระต่ายนะครับ ต้องสับสองระบบนะครับ สองเกียร์นะครับ เราเปลี่ยนเกียร์นี้ก่อนนะครับ มันจะไม่ร้องนะครับ ใส่กระต่ายก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนเกียร์ทิศทางนะครับ เอ้ย เกียร์หลัก เกียร์หลักนะครับ ขอโทษครับ เปลี่ยนเกียร์หลักเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ มันจะไม่ร้องนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะถอย เราก็สับถอยเลยนะครับ เราสับเกียร์สี่นะครับ ก็จะถอยนะครับ แต่ถ้าเราถอยแบบว่าแบบนี้นะ แล้วเราชะลอมาใส่เกียร์หนึ่ง เกียร์มันจะร้องนะครับ เกียร์มันจะสั่นแล้วมันจะร้องเลยนะครับ แล้วเรามาเข้าตัวนี้ บางครั้งมันก็จะร้องนะครับ เนี่ยนะครับ บางครั้งมันก็จะร้องนะ แต่ถ้าแบบสไตล์ผมนะ เดี๋ยวลองถอยก่อนนะครับ เกียร์สี่นะครับ ถ้าสไตล์ผมนะ ที่จะทำให้มันไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ได้ร้องนะครับ เกียร์ไม่ร้องนะ ถอยสี่นะครับ แล้วสับมากระต่ายแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องหยุดรถก็ได้ครับ แค่ชะลอนะ เราใส่เกียร์หนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เวลาเราวางนะครับ เวลาเราวางเราก็ดันไปข้างหน้านะ ไปด้านหน้าก็จะวางนะครับ แล้วห่างหลัง เหมือนผมบอกเมื่อกี้นะครับ มือเราค่อยๆ วางนะครับ มันก็จะค่อยๆ ลงนะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ ในการจะขับรถนะครับ ก็จะคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับ คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าจะฝึกหัดแล้วขับเป็นเลยมันก็คงจะไม่มีนะครับ ก็ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆ นะครับเพื่อนๆ กว่าผมจะขับได้ขนาดนี้ โอ้ ขับมา 7-8 ปีแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็วิเคราะห์กันดูนะครับ ใครที่สนใจอยากจะขับรถนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ